คุณชื่ออะไร ผมร้อยตำรวจเอกเกรวัตกลิ่นเกษรครับไอ้เหี้ยเขาจำใส่ฝ่าตีนเขาไว้เลยแม่13 ปีไม่ได้ขึ้นสารวัตรเลย แต่ว่าคนอื่นผมจับหมดนะ
เออ <chuckles> คนอื่นจับ
คนอื่นผมจับหมดนะในรถนะมีคนขับรถเป็นร้อยตำรวจเอกผมก็ถือว่าเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองก็โอเค
เออ ค่ะ ค่ะ
แต่เลขาท่านรัฐมนตรีไม่มีใบพก ก็จับ
อ๋อค่ะ
แต่ก็ โดนด่าแหลกลานผู้บัญชาการเรียกเข้าพบเลยโอ้โหมึงนี่สร้างแต่เรื่องวุ่นวายอะไรเงี้ย <laughs> ก็เขาไม่บอกผมเนี่ยแทนจะบอกไอ้โน
เออ
เหมือนกับท่านต่อศักดิ์สุวิมลเอ้ยไอ้โนมานี่เอาตังค์ให้1,000อย่างนี้สิเจอนายอย่างนี้สิไอ้เหี้ยนี่เบ่งแอค
ค่ะ แอบถามตอนนี้ท่านรัฐมนตรีท่านนั้นเนี่ย
ตายห่าไปแล้ว
อ๋อ โอเค
แล้วตายเดือดร้อนผมอีกพอแกไปโดนยิงตายนะเขาสงสัยว่าไอ้เรวัตตามไปยิงเปล่าเราบอกเฮ้ยไม่เกี่ยวกับผมเลยท่านก็ไป
ชัดเจน <laughs>
โดนยิงเอง
คดีนี้ที่โดนย้ายภายใน24